ไอ้สิ่งที่เรียกว่าโลกโลกนั่นน่ะมันมีเท่าที่ตาหูจมูกลิ้นกายใจของเรารู้สึกได้เท่านั้น พระพุทธเจ้าท่านจึงตรัสว่าไอ้โลกโลกเนี่ยมันคือตาหูจมูกลิ้นกายใจที่มีอารมณ์มากระทบ สิ่งมากระทบตาก็คือรูปสิ่งมากระทบหูก็คือเสียงสิ่งมากระทบจมูกก็คือกลิ่น สิ่งมากระทบลิ้นก็คือรสสิ่งมากระทบผิวหนังก็คือ สัมผัสทางผิวหนัง สิ่งที่มากระทบใจก็คือธรรมารมณ์ ที่เกิดขึ้นกระทบใจ ทั้งหมดนี้ เรียกว่าโลก เพราะว่านักเรียนทั้งหลายจะถือคำว่าโลกตามที่เรียนมา ในหนังสือภูมิศาสตร์ หรืออะไรทำนองนั้น นั่นมันเป็นโลกอย่างแบบเรียนของนักเรียนในโรงเรียน โลกแบ่งเป็นกี่ทวีปเป็นน้ำกี่ส่วนเป็นบกกี่ส่วน มีบรรยากาศหนาเท่าไรอะไรก็เป็นเรื่องโลกทางวัตถุ ไอ้โลกอย่างนั้นเก็บไว้ก่อนเป็นโลกทางฝ่ายวัตถุ เป็นวิทยาศาสตร์เหมือนกัน แต่เรามีโลกอย่างนี้ที่เป็นวิทยาศาสตร์อันละเอียดกว่า โลกคือสิ่งที่เราสัมผัสได้รู้สึกได้ทางตาหูจมูกลิ้นกายใจ เดี๋ยวนี้เรามีสิ่งที่สัมผัสเพียง6อย่างเราจึงรู้จักโลกเพียงเท่านี้ ถ้าเรามีน้อยกว่า6อย่างเราก็คงรู้จักโลกน้อยลงไปกว่านี้ ถ้าเรามีเครื่องสัมผัสโลกมากกว่า6อย่างที่เรามีเราก็ต้องรู้จักโลกมากไปกว่านี้ หรือว่าในเครื่องสัมผัสโลกอย่างหนึ่งอย่างหนึ่งของเรา มันยังมีสมรรถภาพมากหรือน้อย เช่นหูของเรา ได้ยินเสียงอยู่ในวงจำกัดคือเสียงขนาดนี้ถึงขนาดนี้เท่านั้น คือ frequency เพียงขนาด ระหว่างนี้กับระหว่างนี้ เท่านั้นถ้าไกลไปกว่านั้นเราไม่ได้ยิน ทั้งที่สัตว์บางชนิดมันได้ยิน ตาของเราก็เหมือนกันเรามีสมรรถภาพเพียงเท่านี้เราเห็นได้เพียงเท่านี้ในระยะเพียงเท่านี้เราไม่เห็นมากกว่านี้หรือเราไม่เห็นสั้นกว่านี้ แปลว่าเรามี เครื่องมือสัมผัสโลกเพียง6อย่าง และแต่ละอย่างละอย่างเราก็อยู่ในขอบเขตที่จำกัดเพียงเท่านี้ ดังนั้นเราจึงรู้จักโลกเพียงเท่านี้ ทางตาหูจมูกลิ้นกายใจแล้วก็เพียงเท่านี้ ตามที่มันเป็นมนุษย์อยู่ได้ แต่เพียงเท่านี้มันก็พอแล้วที่จะมีเรื่องราว ที่กำหนดไว้ดีว่าเรามีตาหูจมูกลิ้นกายใจที่มี เป็นระบบประสาทสำหรับให้วิญญาณธาตุมาทำหน้าที่ ดูหรือฟัง หรือดมหรือลิ้มหรือสัมผัส ทางผิว และ รู้สึก ในภายในทางจิตใจ นี่เรามีอยู่พร้อมอย่างนี้ ต้องมองให้เห็นว่ามันเป็นสิ่งที่มีอยู่จริงตามธรรมชาติ ไม่ใช่เป็นเรื่องมายาเป็นผีสางเทวดา ลมๆแล้งๆอะไรที่ไหน ต้องรู้จักตาหูจมูกลิ้นกายใจจริงๆ ต้องรู้จักสิ่งที่มากระทบตาหูจมูกลิ้นกายใจจริงๆ